ท่านผู้ชมและผู้สูงเกียรติทุกท่านครับ ทีวีลำโขงชาแนลนอกจากจะผลิตสื่อเพื่อความบันเทิงให้กับคนทั่วอาเซียนแล้วลำโขงชาแนลยังได้ส่งเสริมการผลิตสินค้า การโฆษณา และการตลาดสินค้าในกลุ่ม เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป ทั้งไทยและต่างประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี ภายใต้ชื่อลำโขงมีเดียพลัส ซึ่งสินค้าที่ทางลำโขงมีเดียพลัสกำลังโฆษณาและทำการตลาดผ่านสื่อลำโขงชาแนลขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดและผู้บริโภคมากมายอาทิเช่น มหัศจรรย์สมุนไพรกล่องฟ้ามหาพรหม กาแฟเพื่อสุขภาพอองตองคอฟฟี่ไทม์ สบู่อองตองดอกคำฝอยผสมคอลลาเจนและวิตามินอี อาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์โกลฟีด สารปรับสภาพดินปุ๋ยนาโนแคปซูลและน้ำภายใต้ชื่อลำโขงนาโนเอ็กตร้า และผงซักฟอกนาโนนวัตกรรมใหม่ภายใต้ชื่อเอ็มพลัส และวันนี้ด้วยนวัตกรรมผงซักผ้าเอ็มพลัสสูตรอินเตอร์จากเมืองลักเซมเบิร์กที่ลูกผู้ชายคนสู้ชีวิตผู้ซึ่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหนุ่มใหญ่จากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นามธนพงษ์มหิพันธ์ ได้คัดสรรงานวิจัยนี้มาเป็นศักดิ์ศรีของชาวอีสาน ด้วยความคิดที่ว่าสินค้าทำไมไม่มีคนอีสานเป็นนายห้างเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เขาจึงหันมาพัฒนานวัตกรรมผงซักฟอกนาโนเอ็มพลัสซึ่งซักได้ขาวไวใสจริงท้าพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกเอ็มพลัสไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับยี่ห้อใดๆทั่วโลกหรือในอาเซียนรวมทั้งในประเทศไทย ผงซักฟอกเอ็มพลัสมีทุกขนาดทุกน้ำหนักภายใต้การบริหารงานของบริษัทธนาโชติประเทศไทยจำกัดโดยมีประธานผู้บริหาร ซี อี โอ ผู้มุ่งมั่นธนพงษ์มหิพันธ์ ซึ่งเป็นลูกอีสานคนแรกขอแหวกความสะอาดขาวไวใสจริงไม่เคยทิ้งรากหญ้าวันนี้นำสินค้าเข้ามาพร้อมแผนการตลาดพิฆาตเงินล้านมาฝากท่านณที่นี้และเชิญท่านพิสูจน์คุณภาพนาโนผงซักฟอกเอ็มพลัสบัดนี้พร้อมแล้วขอเชิญท่านพบกับธนพงษ์มหิพันธ์หรือฉายามหาอ๊อด